วันนี้มาดูบรรยากาศ ฝนกันครับ มาแต่เช้าเลย บรรยากาศ ฝนใกล้จะตกแล้วครับ ครึ้มคำมาแต่เช้า อันนี้ก็เป็นป่ากล้วยครับ หัวปีก็ ตัดได้แล้ว จิ้มน้ำพริกได้ครับขายก็ได้ อันนู้นก็เกือบแก่ กล้วยน้ำว้าครับ ปลูกได้สามปีครับสองปีสามปี ใกล้จะลอยนะครับรากใกล้จะลอยแต่ก็มีหน่อ ก็ดกดีครับ ได้กินเรื่อยๆ แต่ส่วนใหญ่ก็จะล้มครับอย่างเครือนี้ครับ ล้มมาไม่ได้เอาไปไหนครับสุกนกกินไป ต้นยังสดอยู่เลยครับ นี่ครับ วันนี้ฝนมาเนี่ยครับ ร้อนแรงมานาน บรรยากาศป่าสวนก็แบบนี้แหละครับ เป็นกล้วยเก่าครับแต่ก็พยายามจะออกเครือ ว่าจะฟันทิ้งแล้วครับออกเครือมาอีก รากโคนก็ลอยหมดแล้ว มะพร้าวสูง หลายปีแล้วครับยี่สิบกว่าปี นี่ก็เป็นกะเพราขึ้นเอง ออกดอกแก่แล้วครับเอาไปเพาะก็ได้นะครับ ขึ้น ตามธรรมชาติ โปรยๆทิ้งไว้เมล็ดทิ้งไว้ก็ขึ้นมา พามาชมข่าครับ นี่เป็นข่า ปลูกต้นเดียวแท้ๆครับ ซื้อจากตลาดนัด มา ต้นเดียวเอามาแช่น้ำแล้วมาปลูก นี่ปีฝ่าครับออกดอกซะแล้ว พอปลูกแล้วแทบไม่ได้ขุดไปกินเลยครับ ใบสังเกตใบ หน้าแล้งนี้ หน้าฝนจะงามหน้าแล้งก็จะใบแบบนี้นะครับ แต่ก็แตกใบใหม่มาเรื่อยๆ เพราะข่าตะไคร้พวกนี้เขาจะแตกใบตลอด บรรยากาศครึ้มฝน เมื่อคืนก็ตกปอแปะมาได้หน่อยนึงครับ ชุ่มชื้น ใบ ยังมีน้ำฝนขังอยู่บ้าง เมื่อคืนมีสิมมานิดหน่อย ปอแปะ พอให้หญ้าเปียกแต่วันนี้น่าจะตกเยอะ ครับก็พาชมบรรยากาศฝนใกล้ตกยามเช้าๆและที่ตกไปแล้วบ้าง สวัสดีครับ